เมนูล้านนาจากเชฟแห่งแดนใต้ ที่สร้างผลงานให้ปานวิมานมาแล้ว ทั้งปานวิมานรีสอร์ทเกาะพะงัน และปานวิมานเกาะช้างรีสอร์ท และในวันนี้กับห้องอาหารพาโนรามารีสอร์ทณปานวิมานเชียงใหม่ครับ เชฟทศพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ฮะสบายดีไหมฮะ
สบายดีครับ
โอ้โหมาเยี่ยมห้องอาหารของที่นี่ของเชฟวิวสวยมากๆครับเชฟ
ครับประทับใจตรงไหนบ้างอาชีพที่นี่ครับ
ประทับใจหมดเลยเดินมาทานอาหารเช้าก็ดี
ครับ
มุมทานอาหารแต่ละมุมนี่
อืม
เหมือนอยู่ปานวิมานสมชื่อจริงๆครับแต่วันนี้ไปเดินดูแปลงผักต่างๆนี่ครับมีทั้งแปลงผักมีทั้งแปลงผลไม้ของปานวิมานเองครับ
ครับ
ถ้ามันจะเป็นเมนูแนะนำให้คุณผู้ชมของผมเนี่ยครับทำอะไรทานกันดีครับ
ก็มันมีพวกสลัดอะโวคาโดนี่พวกทอดผักรวมอย่างนี้พวกสลัดสดพวกยำพวกสลัดพวกผลไม้ต่างๆนี่น่าจะโอเคนะครับ
ครับ งั้นวันนี้ให้เชฟแนะนำสักสี่เมนูครับเริ่มจากเมนูแรกเอาอะไรกันดีครับ
ซี หนึ่งปลาห่อกุ้งครับ
ปลาห่อกุ้ง
ครับในปลา
ครับเป็นปลาอะไรครับ
คือนี่เป็นปลาเรียกว่าปลากรายเนื้อปลากรายมาตีมาทำให้ทอดมันครับมาห่อกุ้งครับ
เนื้อปลากราย ครับ
ก็มีกระสมผสมหลายอย่างอยู่ครับ
ครับมีปลาเป็นปลากรายเอามาทำไงครับเอามาสับอย่างนี้แหละครับ
ครับ เอามาสับให้ละเอียดเลยคือบดก็ได้สับก็ได้นะ
อ้าวแล้วกุ้งนะครับ
ครับ คือกุ้งนี่ก็เอาปลาเนี่ยมาห่อในตัวกุ้งเลยนะครับ
ครับ
เรามาเข้ามาเรามาหั่นให้มันตัวตรง
ครับ
แล้วก็เอามาหมัก หมักให้มันรสชาติมันได้
ครับ
นี่ด้วยแล้วก็ค่อยถึงเอามาห่อ
โอ้โห
กุ้งห่อกุ้งห่อปลา มีน้ำมันหมูใส่ลมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับเทคนิคการทอดทำไง
เทคนิคการทอดแล้วก็เทคนิคการทอดแล้วก็ เรามาคลุกกับไข่ก่อนแล้วก็
ครับ
เอาไปคลุกกับไอ้สะเก็ดขนมปังอีกทีหนึ่งก่อน
อือฮึ
แล้วก็ค่อยลงไปทอด
รสชาติเป็นไงครับเชฟ
ใครมาทานก็ประทับใจทุกคนนะครับ
ร้อน ฮะโอ้โหเหมือนกระทานปลาแล้วไม่ทราบว่ามีกุ้งอยู่ข้างใน
ครับมีครับ
อ๋อมีสอง texture นะ
มันมีสามสี่ตัว
ฮะ
ลงในนั้นมัน มีในนั้นหมดครบวงจรแล้วนะ
ครับอันนี้เมนูแรกละเมนูที่สองเลยดีครับเชฟ
มาเลย มอเมนูที่สองก็คือห่อหมกทะเลดอย
ห่อหมกทะเลดอย
ครับ
มาบนดอยยังได้กินห่อหมก
มาบนดอยห่อหมกทะเลดอยที่จริงแล้ว กุ้ง
ครับ
ปลาก็ใช้ปลากรายเหมือนกันเรามาจากข้างล่างนั่นแหละแต่เราก็มาทำมาพลิกแพลงเขาว่าห่อหมกนี้อยู่บนดอยเนี่ยทำอะไรจึงจะอร่อยทำไงคนทานถึงจะประทับใจ
อืม ครับ ห่อหมกต้องมีผักสิถึงจะอร่อย
ก็มีผักก็ใส่ผักใบโหระพาลง
ครับ
แต่ลงเครื่องในนั้นมันมีในตัวมันมีเครื่องสมุนไพรหลายตัวเลย
ครับแล้วมีผักอะไรที่เราปลูกเองไหมใส่เข้าไป
เราเองก็มีเห็ดฟางก็มีใบโหระพา
ฮะ
มีใบมะกรูด
ครับ
กับมีข่าตะไคร้กระชายก็เราปลูกมาหมด
ครับ ของเราเอง
ของเราเองครับ
สดที่สุด
ที่สุดเลย
ที่สุดบนดอย
ที่สุดบนดอยที่สุดของปานวิมาน
ฮะอร่อยไหมรสชาติเป็นไงเชฟ
ก็อยากจะให้ทานดูนะครับทำเสร็จ
โอ้โหต้องทานอยู่แล้วต้องทานอยู่แล้ว
ครับ
โอ้เชฟเสร็จไปแล้วสองเมนู
ครับ
อีกเมนูหนึ่งอะไรดีครับ
เออลาบคู่เมืองทางนี้เขาชอบกันมากนิยมกันมากลาบคู่เมืองของเมืองแต่แต่นะ
ลาบคั่วเมือง ของเมืองแต่แต่เออแต่อย่างอย่างลาบเนี่ยลาบเมืองเนี่ยกับลาบอีสานเนี่ยต่างกันไงเชฟ
นะ แตกต่างทุกอย่างเลยนะครับ
เออ
พอพออีสานมันจะใส่พวกมะนาวพวกปลาแต่นี้ไม่ได้ใส่มะนาวไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่พวกเกลือพวกพริกอย่างนี้นะครับ
ครับ อือฮึอ๋อความล้ำของเอ่อลาบเมืองอยู่ที่คั่วสิ
อยู่ที่คั่วอยู่ที่พริกลาบเฉพาะเลยนะครับ
ครับรสชาติรสชาติเป็นไงรสชาติ
ไม่ใช่โอ้โหบอกอะไรไม่ถูกมันกลมไปหมดเลยนะครับ
อ่าฮะกินกับค็อกเทลกินกับเบียร์
ได้หมดเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดของของที่นี่เลยครับ
ม่วนหลาย
แต่แท้ครับ
ม่วนหลายแต่แต่
แต่แท้
เชฟครับมีสามเมนูแล้วมีปลาแล้วมีปลากับกุ้งแล้ว
ครับ ปลา ครับ
มีห่อหมกแล้วมีลาบแล้วขออีกสักอย่างเอาแบบ
ครับ โอเดอร์เมืองครับ
ออเดิร์ฟเมืองเมืองไหน
หัวใจของที่นี่ครับอันนี้มันเป็นเมืองเชียงใหม่
ครับ
อำเภอแม่ริม
อือฮะ
เราอยู่เชียงเมือง
อยู่เสมอ
ครับแล้วก็มาอยู่โป่งแยงนี่นี่เป็นเป็นออเดอร์เมืองของโป่งแยงเลยครับของป่านของปานวิมานโดยเฉพาะเลยครับ
ครับ มีอะไรบ้างออเดิร์ฟเมืองที่ว่า
มีแหนม
แหนม
แหนม
อือฮึ
แล้วก็ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
แล้วก็มีหมูยอ
หมูยอ
ครับ แล้วก็ มี น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
ครับ
อ่ามีอะไรอีก
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มอ๋อให้ทั้งน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มเลย
ครับ
และจากประสบการณ์ที่เดินทางมาทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนี่ครับคิดว่าครัวของที่เนี่ย เป็นวิมานสำหรับแขกที่เข้ามาพักไหมครับ
ผมว่าของปานวิมานมันขึ้นอยู่ หนึ่งอยู่แล้ว
อือฮะ
คือมันไม่เป็นรองครับ
โอ้โห
แต่ตามตามเว็บไซต์เข้ามานะครับไม่เป็นรองคือเอาเอาสื่อทั้งหลายแหละว่ามารวมๆกันก็ที่นี่ครับนัมเบอร์วันครับ
ครับ ครับ number one
ไม่รอง
เชฟมั่นใจ
ผมมั่นใจนะร้อยทั้งร้อย
โห
สวัสดีค่ะคุณก้องค่ะ
สวัสดีครับคุณออยรถคุณออยนี่อยากจะเข็นกลับบ้านมากเลยครับ
ใช่ค่ะแต่รถของเรานี่เป็นรถที่ทำพิเศษนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เหมาะสำหรับการนั่งชิมบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับชิลๆพร้อมเครื่องดื่มดีๆ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็จะมาเสนอนะคะปานวิมานพาราไดซ์ค่ะ
ปานวิมานพาราไดซ์
ใช่ค่ะ
ครับ
ทานแล้วก็จะได้รับความสดชื่นเหมือนกับอยู่ในวิมานเลยค่ะ
ครับ อาหารรสชาติเยี่ยม กับบรรยากาศชั้นยอด บนความสูงเหนือหุบเขาของอำเภอแม่ริม และแม่โขงปานวิมานพาราไดซ์แก้วนี้ คงทำให้คำว่า วิมานพาราไดซ์และ Heaven รวมอยู่ในแก้วนี้แก้วเดียวครับ สายฝนยามต้นลมหนาว ไอหมอกขาว และต้นมะขามของถนนแห่งกาลและเวลา ตลอด ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมากับสวรรค์ณดินแดนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ และวัฒนธรรมล้านนาอันสง่างาม Seven Heaven เชื่อว่าความสุขและบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความโรแมนติกนี้ จะคงอยู่กับดินแดนที่นี่ไปอีกนานแสนนานแทมมารีนวิลเลจและปานวิมานเชียงใหม่ประเทศไทยครับ